เคยใฝ่ฝันว่าจะเป็น นักบินอวกาศ จอมยุทธแล้วก็ เคยต้องการจะยึดครองโลก ในที่สุด ผมก็ขึ้นมาเรียนชั้นมัธยมแล้วก็ มีความใฝ่ฝันใหม่เกิดขึ้นก็คืออยากจะเป็นนักดนตรีครับ แล้วก็ตอนนั้นเองผมก็เลยไป เข้าวงโยของโรงเรียนแล้วก็ได้เจอเพื่อนสักคนสองคน คนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับแล้วก็ พอดีพอดีเพื่อนเขาก็รู้ว่าแบบเออเราก็พอตีกลองได้ประมาณหนึ่งก็เลยชวนมา เล่นดนตรีนมัสการกับ กับเพื่อนๆในคาบจริยธรรมของโรงเรียนนะครับแล้วก็ ตอนนั้นเองครับจุดเปลี่ยนเลยครับก็คือ คือไม่ได้แค่เล่นดนตรีอย่างเดียวแต่ว่าทีเนี้ยก็คือ ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าทีเนี้ยไปมาๆเราก็มีส่วนร่วมกับ ทางฝ่ายศาสนกิจของโรงเรียนมากขึ้นมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ทีนี้ ก็ เวลาผ่านไปก็รับเชื่อนะครับ มีอะไรไหม ก็ประมาณนี้แล้วก็ สำหรับ ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผมของกับกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับก็คือ ถ้าจะบอกว่าผมดีขึ้นยังไงผมคง พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่าแบบก่อนและหลังนี้ผมเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแต่ว่าทีนี้ผมขอให้การกระทำของผมทั้งในอดีตและปัจจุบันเป็นตัวแทนของผมที่จะสื่อสารกับทุกคนในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ แต่สิ่งที่ผมจะพูด ที่ที่ผมคิดว่ายังไง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนหลังจากที่ผมเป็นผู้ที่มาเชื่อแล้วก็กลับใจใหม่ก็คือ เหมือนกับว่า สิ่งที่ขาดหายไปมันถูกเติมเต็มครับซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะนามธรรมหน่อยแต่ว่า คิดว่าทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วก็ วัยรุ่นหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินวลีที่ว่าแบบ สมัยนี้ ก็คือ อาจจะได้ยินหลายๆคนพูดว่า คือมันดีอ่ะ ก็คือประมาณนั้นเลยครับจะไม่เจาะจงว่าอะไรดีนะครับแต่ว่า จะพูดโดยกว้างๆแล้วกันครับขอบคุณมากครับ